วิธีล้างแคชในตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือ Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เราใช้งานอยู่นะคะ ส่วนใหญ่แคชเวลาล้างจะล้างได้พื้นที่แค่นิดเดียว ก่อนที่จะล้างแคชให้เราตรวจเช็คดูก่อนค่ะ ว่าแอปที่เราใช้งานอยู่นะคะ ในตัวเครื่องแอปไหนกินพื้นที่เยอะที่สุดแอป Messenger แอป Facebook นะคะแอป TikTok แอปเหล่านี้จะกินพื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนแอปที่มากับระบบตัวเครื่องที่เป็นแคชจะล้างได้แค่นิดเดียว ถ้าเราอยากได้พื้นที่ว่างเยอะ เราต้องล้างแคชทั้งหมดที่อยู่ในตัวเครื่อง ซึ่งบางคนนะคะล้างได้ 2-3 แอป ก็บ่นแล้วทำไมล้างแล้วแค่นิดเดียวได้แค่นิดเดียว การที่เราจะล้างแคชแล้วได้พื้นที่เยอะที่สุด คือการต้องล้างข้อมูลในตัวแอป การล้างข้อมูลในตัวแอป ข้อมูลต่างๆ จะหายหมดเลย ซึ่งการที่ข้อมูลหายนั้นตัวเราต้องจำได้ว่าแอปนี้ที่เราเข้าใช้งานเมลอะไร เบอร์โทรอะไรนะคะ ต้องจำเมลจำรหัสผ่านให้ได้ อย่างเช่นแอปไลน์ก็เหมือนกัน เพราะที่หยกเจอมาแอปไลน์จะกินพื้นที่เยอะที่สุด บางคน 20 กว่ากิกเลยหยกเจอบ่อยหน้าร้านที่เจอแอปไลน์อย่างเดียว 20 กว่ากิก เต็มจากประวัติการแชทการคุยกันต่างๆ แล้วข้อมูลต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ วิธีถอนแอปไลน์ออก ก่อนที่จะถอนนะคะ ให้สำรองไว้ ตั้งรหัสผ่านให้ดี ถอนออกแล้วแล้วค่อยล็อกอินเข้าไปใหม่ กู้คืนบัญชีกลับคืนมา จากที่ใช้งานไป 20 กว่ากิกนะคะ จะเหลือพื้นที่แคชแค่ไม่ถึง 1 กิก ไม่ถึงเลยของลูกค้าเมื่อวานที่หยกทำให้นะคะ 22 กิก ถอนออกแล้วล็อกอินกลับเข้าไปใหม่ ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่หมดเลย พื้นที่ตัวเครื่องเขานะคะ ที่กินอยู่ 20 กว่า เหลือไม่ถึงกิกเลยนะคะ ให้ตรวจเช็คเลย ส่วนใหญ่จะเยอะจากแอปที่เราใช้งานหนัก ใช้งานเยอะเป็นหลัก อย่างเช่น พวกแอปไลน์ใครที่ความจำเครื่องเต็มนะคะ ให้ตรวจเช็คดูแอปในตัวเครื่องเรานั่นแหละสำคัญที่สุดค่ะ